ลมหนาวพัดผ่านใบไม้แห้งในค่ำคืนที่เงียบสงัดเสียงกิ่งไม้กระทบกันเป็นจังหวะราวกับเสียงกระซิบของวิญญาณกลางป่าลึกพระมหาทองอินพระธุดงค์ผู้เฒ่าจากภาคเหนือได้เดินทางมาปักกลดอยู่ที่ป่าท้ายหมู่บ้านบ้านดงเสิร์ชเถื่อป่าแห่งนี้ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปหลังตะวันตกดินด้วยเชื่อว่าเป็นป่าต้องสาป ชาวบ้านเล่าว่าเคยมีพระธุดงค์เข้ามาปักกลดหลายรูปแต่ไม่มีใครกลับออกไปเลยแม้แต่ร่างก็ไม่เคยพบมีเพียงเสียงสวดมนต์เบาๆและกลิ่นธูปจางๆที่ลอยมาตามลมในยามค่ำคืน พระมหาทองอินไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ท่านเชื่อในพลังแห่งสติและศรัทธาในธรรมะท่านจึงตัดสินใจปักกลดใต้ต้นงิ้วแก่ต้นหนึ่งที่ขึ้นโดดเดี่ยวอยู่กลางป่าทึบตกดึกคืนนั้นเสียงโห่ร้องเบาๆลอยมาตามลมท่านนั่งสมาธิต่อไม่หวั่นไหวทว่าเสียงนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับเงาดำๆที่เคลื่อนไหวอยู่บริเวณรอบกลด หลวงพ่อหลวงพ่อเสียงเรียกแผ่วเบาเหมือนเสียงเด็กดังจากทุกทิศทางพระมหาทองอินลืมตาชำเลืองไปโดยรอบแต่ไม่เห็นสิ่งใด เวลาเที่ยงคืนพระเสียงระฆังวัดดังขึ้นทั้งที่ในป่าไม่มีวัดอยู่เลยท่านเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติอากาศเย็นลงอย่างรุนแรงมีไอหมอกจางๆปกคลุมและท่านก็เห็นบางอย่างพระรูปหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นงิ้วมองตรงมาที่ท่านไม่ไหวติง ท่านลุกขึ้นเดินเข้าไปหาแต่เมื่อไปถึงกลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นมีเพียงจีวรเก่าขาดขาดผูกอยู่กับกิ่งไม้และข้อความสลักบนต้นงิ้วว่า จงกลับไปถ้าไม่อยากเป็นองค์ต่อไป พระมหาทองอินข่มใจเดินกลับมาที่กลดตั้งจิตมั่นจะสวดมนต์ต่อจนรุ่งสาง แต่รุ่งเช้า ชาวบ้านที่มาใส่บาตรไม่พบพระรูปใดพวกเขาเดินเข้าไปในป่าและพบเพียงกลดที่พับเรียบร้อยวางอยู่กับจีวรผืนหนึ่งและรอยเท้าเดียวที่หายไปตรงต้นงิ้วตำรวจถูกเรียกเข้ามาแต่กลับสั่งให้ทุกคนห้ามพูดเรื่องนี้อีกแต่เสียงระฆังในป่าทุกเที่ยงคืนยังคงดังอยู่แต่เสียงระฆังในป่าทุกเที่ยงคืนยังคงดังอยู่ หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปไม่ถึงสัปดาห์ผู้ใหญ่บ้านลุงคำปั่นซึ่งเป็นคนที่เคยเตือนพระมหาทองอินไม่ให้เข้าป่านั้นก็เริ่มฝันประหลาดทุกคืนฝันถึงพระสงฆ์ผิวคล้ำที่นั่งนิ่งอยู่ใต้ต้นงิ้วแล้วพูดเพียงคำว่าช่วยด้วยช่วยด้วย เขาเริ่มอึดอัดใจจึงตัดสินใจไปแจ้งตำรวจเพื่อขอให้มีการค้นหาพระมหาทองอินอย่างเป็นทางการทว่าตำรวจกลับปฏิเสธพร้อมพูดเพียงว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกและคงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเลิกยุ่งเถอะลุง คำตอบนั้นยิ่งเพิ่มความสงสัยลุงคำปั่นจึงเริ่มเก็บข้อมูลเงียบๆและได้พบว่าในรอบสามสิบปีที่ผ่านมามีพระธุดงค์หายไปในป่าแห่งนี้ถึงสิบสองรูปและทุกครั้งตำรวจจะมาเพียงเพื่อห้ามไม่ให้ใครพูดต่อคืนหนึ่งลุงคำปั่นและหลานชายชื่อชาติได้แอบเข้าไปในป่าพร้อมกล้องบันทึกเสียงและวิดีโอพวกเขาเดินตามรอยกลิ่นธูปและเสียงระฆังที่ดังในความมืดเสียงนั้นนำพวกเขาไปถึงใต้ต้นงิ้วที่เย็นเยือกผิดปกติกล้องจับภาพได้ชัดเจนเงาของพระสงฆ์นั่งพนมมืออยู่กับพื้นและอยู่ๆเสียงกระซิบก็ดังขึ้นใกล้หูชาติว่า เจ้าเห็นข้าแล้วใช่ไหม ชาติสะดุ้งหันไปแต่ไม่เจอใครแต่กล้องกลับบันทึกภาพพระมหาทองอินยืนอยู่ด้านหลังเขาสีหน้าเศร้าสร้อยสบตากล้องเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะจางหายไปกับสายหมอก วันรุ่งขึ้นลุงคำปั่นนำคลิปไปแจ้งตำรวจอีกครั้งทว่าเขากลับถูกควบคุมตัวและคลิปก็ถูกลบทิ้งโดยไม่มีเหตุผล และในเช้าวันถัดมาชาวบ้านพบจีวรของลุงคำปั่นผูกอยู่ที่ต้นงิ้วผืนเดียวพร้อมข้อความใหม่บนต้นไม้คืนนั้นเองข่าวการหายตัวของลุงคำปั่นเริ่มแพร่กระจายออกไปในหมู่บ้านแม้ตำรวจจะพยายามปิดข่าวแต่หลานชายของเขาชาติไม่ยอมอยู่เฉย ชาติตัดสินใจไปพบนักข่าวอิสระชื่อพี่จูนซึ่งเคยทำสารคดีเกี่ยวกับสถานที่ลี้ลับทั่วประเทศไทยเขายื่นกล้องสำรองที่บันทึกคลิปเงาของพระมหาทองอินให้พี่จูนดู ทันทีที่คลิปจบพี่จูนเงียบไปนานก่อนพูดว่า นี่ไม่ใช่แค่ป่าต้องสาปธรรมดาฉันเคยได้ยินเรื่องนี้มาเมื่อสิบปีก่อนจากพระรูปหนึ่งที่เคยรอดชีวิตจากป่าแห่งนี้แต่ท่านสติไม่สมบูรณ์ วันรุ่งขึ้นพวกเขาเดินทางไปหาพระรูปนั้นซึ่งปัจจุบันอยู่ที่สำนักสงฆ์ห่างไกลในจังหวัดเลยท่านชื่อว่าหลวงพ่อกฤษเมื่อหลวงพ่อเห็นหน้าชาติท่านหลับตานิ่งแล้วพูดเสียงแผ่วว่าต้นงิ้วต้นนั้นคือที่ขังวิญญาณผูกกรรมมันหิวมันเลือกผู้มีศีลเพื่อหล่อเลี้ยงตนเอง ชาติถามว่าแล้วใครปลุกมันขึ้นมา หลวงพ่อเงียบก่อนตอบเบาๆว่า ตำรวจ คำเดียวทำเอาชาติและพี่จูนอึ้งท่านเล่าว่าเมื่อสามสิบปีก่อนตำรวจกลุ่มหนึ่งเคยเข้ามาล่าทองคำและวัตถุโบราณในป่าบริเวณนั้นพวกเขาเผาโบสถ์เก่าทิ้งและสังหารพระที่ขัดขวางจากนั้นทุกคืนพระสงฆ์ที่ธุดงค์ผ่านจะกลายเป็นของบูชายัญโดยไม่รู้ตัว ชาติไม่อยากเชื่อแต่เมื่อกลับไปเปิดฟุตเทจในกล้องพบว่าในภาพสุดท้ายก่อนกล้องดับมีชายในเครื่องแบบตำรวจเดินออกมาจากมุมมืดพร้อมถือปืนและมองตรงมาที่กล้องราวกับรู้ว่าถูกจับภาพไว้ เขาจึงตัดสินใจโพสต์คลิปนั้นลงโซเชียลในเวลาศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีของคืนนั้น แต่ อินเทอร์เน็ตในหมู่บ้านล่มทั้งระบบไม่ใช่แค่เขาแต่ทุกคนไม่มีสัญญาณ แล้วไฟในบ้านของชาติก็ดับลงกระทันหันกลางความมืดเสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้น เขาค่อยๆเดินไปเปิดหน้าต่างดูเห็นเงาคนยืนเงียบอยู่หน้าประตูพร้อมเสียงแผ่วเบาว่า ขอบใจที่เปิดเผยแต่นายต้องอยู่ต่อภาพสุดท้ายในกล้องที่ติดไว้ในห้องนอนของชาติเผยให้เห็นชายในชุดตำรวจถือจีวรเก่าเปื้อนเลือดเดินเข้ามาในบ้านพร้อมเงาดำอีกหลายร่างที่เดินตามเข้ามาเงียบๆ
พอเงาดำนั้นก้าวเข้ามาในบ้านประตูบานไม้ก็กระแทกปิดดังปัง ราวกับมีแรงจากข้างในล็อกมันไว้โดยอัตโนมัติไฟในบ้านวูบวาบติดดับสายลมเย็นเยียบแผ่ซ่านไปทั่วชาติพยายามควานหามือถือ เพื่อเปิดไฟฉายแต่หน้าจอกลับขึ้นเพียงข้อความว่าพวกเขากลับมาแล้วเสียงก้าวเท้าหนักๆเดินขึ้นบันไดเสียงพึมพำบทสวดที่ผิดเพี้ยนดังก้องรอบห้องเหมือนมีพระหลายสิบรูปอยู่ในบ้านนั้นเสียงพระสวดแต่ละประโยคฟังดูไม่ใช่ภาษาบาลีแบบที่เขาเคยได้ยินมันเหมือนบทสวดโบราณที่ใช้เรียกสิ่งที่ไม่ใช่พระเจ้าชาติหอบหายใจก้าวถอยหลังไปติดมุมผนังเมื่อเสียงเปิดประตูห้องของเขาดังขึ้นช้าๆเงาในชุดพระรูปหนึ่งก้าวเข้ามาดวงตาสีดำสนิทจ้องมองเขาไม่กระพริบหลวงพ่อทองอิน เขาพึมพำออกมาอย่างแทบไม่เชื่อสายตา แต่ร่างนั้นไม่ได้ตอบเพียงยื่นจีวรผืนเดิมที่เคยหายไปในป่ามาให้เขาพร้อมพูดเสียงเย็นชา ถึงเวลาเจ้าต้องไปต่อแทนข้า ทันใดนั้นจิตของชาติก็บวิวร่างของเขาเหมือนลอยขึ้นจากพื้นเขามองลงมาเห็นตัวเองกำลังยืนอยู่ในร่างพระ ที่ยืนอยู่ใต้ต้นงิ้วในป่า ไม่กี่วันต่อมา พี่จูนพยายามติดต่อชาติ แต่ไม่สามารถติดต่อได้เลยเธอ จึงเดินทางกลับมาที่หมู่บ้านอีกครั้ง และแอบเข้าไปในป่าต้องสาปพร้อมกล้อง เธอพบกลดผูกอยู่ใต้ต้นงิ้ว และที่นั่นมีพระหนุ่มรูปหนึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่เงียบๆ เธอพยายามเพ่งมองว่าใช่ชาติ หรือไม่แต่เมื่อพระรูปนั้นลืมตาขึ้น ดวงตาสีดำสนิทของเขาไม่ได้สะท้อนแสงเลยแม้แต่นิด และเขาพูดเบาๆว่า อย่าเอาใครมาอีก ไม่งั้นเจ้าจะเป็นรายต่อไป วันต่อมา คลิปที่พี่จูนถ่ายไว้ไม่สามารถเปิดดูได้อีกเลยทุกไฟล์กลาย เป็นหน้าจอสีดำ และเสียงสวดที่ผิดเพี้ยน เรื่องราวของป่าต้องสาปยังคงถูกกลบด้วยเงา แต่ทุกเที่ยงคืน เสียงระฆังจากในป่าก็ยังคงดังกังวาน หลายเดือนผ่านไปหมู่บ้านดงเสื้อเฒ่ากลับเข้าสู่ความเงียบงันอีกครั้งผู้คนไม่กล้าแม้แต่จะพูดชื่อต้นงิ้ว กลายเป็นคำต้องห้ามแม้ แต่เด็กเล็กก็ถูกผู้ใหญ่กำชับไม่ให้เข้าใกล้แนวป่าชาวบ้านบางคนเริ่มอพยพหนีบ้างก็ป่วย เป็นไข้ประหลาดหลังจากฝันเห็นพระในจีวรเก่าๆเดินวนอยู่รอบบ้าน ในอีกฟากหนึ่งของประเทศพี่จูนยังไม่ละความพยายามเธอเริ่มสืบประวัติของตำรวจชุดแรกที่เคยเข้าพื้นที่เมื่อ สามสิบ ปีก่อนจนพบเอกสารลับที่เคยถูกเก็บไว้ โดยอดีตสารวัตรนายหนึ่งซึ่งป่วยหนัก และเกษียณเงียบๆที่บ้านพักคนชรา เมื่อเธอไปถึงเขาเพียงพูดคำสั้นๆว่า พวกเราไปขุดของที่ไม่ควรขุด และปลุกบางอย่างขึ้นมา มันต้องได้ของบูชาทุกปีหนึ่งรูป ของบูชา คือพระสงฆ์พี่จูนถามเสียงสั่น ใช่พระรูปที่ธุดงค์มาโดยบริสุทธิ์ มันกินแต่จิตบริสุทธิ์เท่านั้นมันถึงจะนอนต่อได้ และก่อนที่เขาจะพูดจบหัวใจเขาก็หยุดเต้นกระทันหัน ข่าวการเสียชีวิตของอดีตสารวัตรไม่ได้ถูกบันทึกในเอกสารสาธารณะพี่จูนรู้ทันทีว่ามีใครบางคนเฝ้าดูเธออยู่ คืนนั้นเองเธอฝันเห็นชายหนุ่มในจีวรยืนอยู่ปลายเตียงดวงตาดำสนิทพร้อมพูดว่า กลับมาเถอะ เธอยังถ่ายไม่จบ กล้องของเธอที่วางไว้ในกระเป๋ากลับเปิดทำงานเอง และบันทึกเสียงตัวเธอเองพูดว่า ฉันจะไป ฉันจะถ่ายให้หมด ทั้งที่เธอยังนอนหลับ รุ่งเช้าเธอเดินทางกลับมาหมู่บ้านอีกครั้งคราวนี้ เธอเอากล้องติดโดรนอินฟราเรดและเครื่องมือทั้งหมดที่มี แต่เมื่อโดรนบินเหนือป่า ไม่มีสัญญาณภาพใดๆ นอกจากหน้าจอสีดำ และเสียงพระสวดที่เบลอจนฟังไม่ออก พอเธอเดินเข้าไปใกล้ต้นงิ้วภาพในกล้องกลับแสดงพระสงฆ์หลายสิบรูปยืนเรียงรายรอบต้นไม้ทั้งหมดไร้หน้า และตรงกลางคือตัวของชาติในจีวรที่นั่งนิ่งไม่ไหวติ่ง เขาลืมตาขึ้นอีกครั้งพูดประโยคเดิม อย่าเอาใครมาอีก ไม่งั้นเจ้าจะเป็นรายต่อไป พี่จูนถอยหลังด้วยความตกใจ แต่ไม่ทันหันกลับ แขนของเธอถูกคว้าไว้ โดยพระอีกรูปหนึ่งที่มาจากเงามืด เธอกรีดร้องก่อนจะทุกอย่างดับวูบลงหลายเดือนหลังจากเหตุการณ์ที่พี่จูนหายตัวไป เฟซบุ๊ก ของเธอกลับมีความเคลื่อนไหวอีกครั้ง โพสต์ใหม่ขึ้นว่า ฉันยังอยู่แต่กลับออกไม่ได้ ภาพที่แนบมากับโพสต์ เป็นภาพป่าทึบในยามค่ำคืนมีเงาเหมือนจีวรลอยอยู่เหนือพื้น และในภาพสุดท้ายมีใบหน้าของหญิงสาวคล้ายพี่จูน แต่ดวงตาทั้งสองกลายเป็นสีดำสนิท ภาพนั้นกลายเป็นไวรัลทันทีคนเริ่มขุดคุยเรื่องป่าต้องสาป และเริ่มมียูทูบเบอร์สายล่าผี กลุ่มใหม่ชื่อ Dark Path Thailand ประกาศจะบุกเข้าไปค้นหาความจริง สมาชิกในทีมมีสี่คน เบส หัวหน้าทีมนักตัดต่อมากฝีมือ อาย มือกล้องหญิงที่เคยทำคลิปวัดร้างชื่อดัง โบ๊ท คนคุมเสียงและอุปกรณ์ อี เอ็ม เอฟ แก๊ป ผู้เชื่อว่าป่าแห่งนี้เป็นประตูสู่ภพอื่น คืนที่พวกเขาเข้าไปพวกเขาไลฟ์สด พร้อมอุปกรณ์ครบมือคนดูพุ่งขึ้นหลักแสนในเวลาไม่ถึงชั่วโมง เสียงแปลกๆเริ่มดังจากในป่าทึบทั้งเสียงพระสวดเสียงระฆัง และเสียงเด็กหัวเราะทุกอย่างดู เกินจริง จนผู้ชมบางส่วนเริ่มคิดว่าเป็นการจัดฉาก แต่เมื่อกล้องอินฟราเรดจับภาพพระรูปหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นงิ้ว พร้อมใบหน้าเปื้อนเลือด ผู้คนในไลฟ์เริ่มรู้ว่านี่ไม่ใช่การแสดง ทันใดนั้น ภาพในไลฟ์สตรีมดับลงพร้อมเสียงหนึ่งดังขึ้นชัดเจนว่า จูนอยู่กับข้า เจ้าจะอยู่ด้วยหรือไม่ ภาพสุดท้ายก่อนจอดำสนิท เผยให้เห็นพี่จูน ในจีวรเก่าๆเดินออกมาจากหลังต้นไม้ดวงตาดำสนิท และยิ้มให้กล้องอย่างเย็นชา หมุดติดกระดาษหัวกลมวันรุ่งขึ้นไม่มีใครในทีม Dark Path ติดต่อได้อีกเลย YouTube ของพวกเขาถูกปิดบัญชี บ้านของเบสถูกพ่นสีหน้าประตูไว้ว่า อย่าถ่าย อย่าถาม อย่ากลับมา หนึ่งเดือนต่อมา พระรูปหนึ่งชื่อพระณัฐวุฒิ ซึ่งเพิ่งบวชใหม่ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่า ขออนุญาตธุดงค์เข้าสู่ป่าท้ายหมู่บ้านดงเสื้อเฒ่า เพื่อสวดถอนคำสาป ชาวบ้านพากันห้ามแต่ท่านไม่เชื่อคิดว่าเป็นเพียง ความเชื่อหมายของคนโบราณ คืนแรกในป่าทุกอย่างสงบ คืนที่สอง มีเสียงระฆังดังขึ้นในเวลาศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาที คืนที่สามจีวรของท่านถูกพัดปลิวหายไปต่อหน้าต่อตา ทั้งที่ไม่มีลมเลยแม้แต่น้อย คืนที่สี่ท่านเห็นพี่จูนยืนอยู่ใต้ต้นงิ้วยิ้มให้และพูดว่า กลับเถอะ ก่อนที่พระองค์จะกลายเป็นคนต่อไป แต่หลวงพี่ไม่เชื่อคิดว่า เป็นภาพลวงตาท่านตั้งใจจะสวดถอนคำสาปต่อ แต่เมื่อเสียงระฆังดังขึ้นครั้งที่ห้าต้นงิ้วทั้งต้นสั่นสะเทือน ใบไม้ร่วงกราว และเสียงร้องของพระณัฐวุฒิก็ดังกึกก้อง ก่อนจะเงียบหายไปในความมืด เช้าวันถัดมา มีจีวรผืนใหม่ผูกอยู่กับต้นไม้ และข้อความถูกแกะสลักด้วยเลือดว่า จูนพาคนมาเพิ่มค่าจะหลับได้อีกหนึ่งปี เทียนจบภาคสอง หากคุณต้องการภาคสาม การเปิดโปงระดับประเทศ พระผู้มีญาณเดินทางมายุติคำสาป ทีมใหม่จากต่างประเทศที่เข้ามาสืบ เพียงพิมพ์ว่าภาคสาม แล้วผมจะเขียนต่อทันทีครับ
เรื่องราวของป่าต้องสาปในบ้านดงเสือเฒ่าเริ่มแพร่กระจายไปไกลเกินชายแดนประเทศไทย สำนักข่าวต่างประเทศเริ่มตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการหายตัวไปของนักข่าวชาวไทยพี่จูน รวมถึงทีมยูทูบเบอร์ Dark Path Thailand ที่หายไปแบบไร้ร่องรอย ทางกรมศาสนาและกรมตำรวจยังคงปิดเงียบไม่มีใครกล้าแตะ จนกระทั่ง พระภิกษุผู้มีญาณจากวัดโพธิ์ดำในเชียงแสนชื่อพระอาจารย์สุกฤตประกาศกลางสื่อมวลชนว่า ถึงเวลาแล้วที่ต้นงิ้วจะต้องหยุดหายใจ พระอาจารย์สุกฤตเป็นพระผู้มีญาณหยั่งรู้เคยธุดงค์ผ่านป่าในเขตชายแดนพม่าลาวมาแล้วนับสิบแห่ง และได้ปลดปล่อยวิญญาณเร่ร่อนนับร้อย ท่านเป็นผู้รู้เรื่องกรรมพันธนาการและเจ้าที่ที่ไม่ยอมรับการกลับชาติมาเกิด ทันทีที่ท่านประกาศทั่วหมู่บ้านดงเสื้อเฒ่าก็เกิดสัญญาณประหลาด สุนัขเห่าหอนทั้งคืน เด็กทานคร่องให้ไม่หยุด และในฝันของชาวบ้าน มีหญิงในจีวรยืนร้องไห้อยู่ใต้ต้นงิ้ว วันที่พระอาจารย์สุกฤตมาถึง หมอกหนาทึบคลุมทั่วป่าเสียงระฆังดังก่อนเวลาเที่ยงคืนเป็นครั้งแรก ท่านยืนอยู่หน้าป่ามือถือพระคาถากันวิญญาณโบราณที่ได้รับสืบทอดมาแต่สมัยล้านนา พร้อมกับลูกศิษย์สี่คนและกระจกปิดผนึกวิญญาณหนึ่งบาน พวกท่านเข้าไปถึงต้นงิ้ว สิ่งที่รออยู่คือร่างของพระกว่าสามสิบรูป ยืนเงียบเรียงรายใบหน้าไร้อารมณ์ดวงตาว่างเปล่า ในกลางวงนั้นมีพี่ตูนยืนอยู่ในจีวรเปื้อนเลือด เธอมองพระอาจารย์แล้วยิ้มช้าๆพร้อมพูดว่า ท่านจะช่วยพวกเขาได้หรือถ้าพวกเขาไม่อยากไป พระอาจารย์สุกฤตหลับตานิ่งตั้งจิต บทสวดโพธิญาณมหาเวทดังขึ้นทันทีเสียงสวดเป็นภาษาล้านนาโบราณทำให้ป่าสั่นสะเทือน เสียงกรีดร้องของวิญญาณรอบต้นงิ้วดังก้องราวกับฟ้าผ่าในท้องฟ้าปิด เงาของพระธุดงค์แต่ละองค์เริ่มสั่นไหวจนกระทั่งบางร่าง กลายเป็นควันดำที่หมุนวนขึ้นสู่ท้องฟ้า แต่บางวิญญาณกลับขัดขืน รวมถึงร่างของชาติและพี่ตูน ชาติร้องว่า ถ้าไม่อยากไป ข้าจะอยู่เฝ้าที่นี่ข้าคือส่วนหนึ่งของต้นงิ้วแล้ว ทันใดนั้นเงาดำสูงใหญ่พุ่งออกจากลำต้น เสียงคล้ายคำรามของสัตว์ผสมกับเสียงมนุษย์กระซิบ มันคือวิญญาณเจ้าที่ที่ถูกปลุกโดยการสังหารหมู่เมื่อสามสิบปีก่อน พระอาจารย์ไม่ลังเลวางกระจกปิดผนึกกลางลานพร้อมท่องคาถากลับทิศ ทุกเสียงรอบป่าดับลงชั่วขณะ จากนั้นต้นงิ้วเริ่มแห้งตาย เปลือกไม้ลอกเป็นแผ่นเผยให้เห็นโครงกระดูกจำนวนมากที่ฝังอยู่ในลำต้น พระรูปสุดท้ายที่ยืนอยู่ในวงค่อยๆกลายเป็นมนุษย์อีกครั้ง คือชาติ น้ำตาเขาไหลอาบแก้มขณะยกมือไหว้พระอาจารย์ แต่ก่อนที่เขาจะเดินออกจากลาน เสียงหนึ่งกระซิบในหูว่า ข้าไม่จบ ข้ายังต้องกินอีก เปลวไฟตอนจบภาคสาม ต้นงิ้วถูกฟันโค่น แต่ชาวบ้านบางคนเล่าว่าเสียงระฆังยังคงดังจากพื้นดิน และในค่ำคืนไร้แสงจันทร์ บางคนยังเห็นพระธุดงค์ยืนอยู่ในป่าที่ไม่มีต้นงิ้วแล้วกะโหลกตบบริบูรณ์ ภาคสาม หากคุณต้องการภาคสี่ เปิดเผยต้นกำเนิดคำสาปหอยวิญญาณเงากลับมาในรูปแบบใหม่ ชาติกลายเป็นผู้นำลัทธิในอนาคต เพียงพิมพ์ว่าภาคสี่ ผมพร้อมดำเนินต่อทันทีครับสองปีผ่านไปหลังจากพระอาจารย์สุกฤตปลดคำสาปแห่งต้นงิ้วลงได้ หมู่บ้านดงเสื้อเฒ่ากลับมาสงบอีกครั้ง ไม่มีเสียงระฆังอีก ไม่มีคนหาย ไม่มีพระธุดงค์เดินเข้าป่า แต่ในความสงบบางสิ่งยังคงซ่อนอยู่ ชาติซึ่งรอดกลับมาในฐานะพระรูปสุดท้ายที่ยังมีชีวิต ได้ลาออกจากผ้าเหลืองและหายตัวไปจากสายตาสาธารณะ ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหน จนวันหนึ่ง ในหุบเขาลึกของจังหวัดเลย มีลัทธิหนึ่งก่อตั้งขึ้นเรียกตนเองว่าผู้ถือรหัสแห่งป่า พวกเขาแต่งชุดคล้ายจีวรแต่สีดำสนิท บูชารูปไม้ต้นงิ้ว และทุกคืนวันพระจะมีการสวดข้ามคืนที่ไม่มีใครภายนอกเคยได้รับอนุญาตให้ฟัง นักข่าวสายสืบชื่อต้นกล้าสนใจเรื่องนี้มากเพราะได้ข่าวว่าลัทธินี้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นถึงสามร้อยคนในเวลาเพียงสี่ เดือน เขาตัดสินใจแฝงตัวเข้าไปโดยปลอมเป็นผู้ศรัทธาใหม่ เมื่อไปถึงเขาถูกตรวจสอบประวัติละเอียด แต่สุดท้ายก็ได้รับการอนุญาตให้อยู่ในสำนักเป็นเวลาเจ็ด วัน คืนวันที่สามต้นกล้าได้ยินบทสวดประหลาดดังขึ้นจากห้องลับ เขาแอบเปิดประตู ภาพที่เห็นทำให้เขาแทบหยุดหายใจ กลางห้องนั้นมีร่างพระสงฆ์ยืนอยู่รายล้อมต้นไม้องค์เล็กที่ถูกปลูกไว้ในกระถาง แต่ต้นไม้นั้นคือต้นงิ้วงอกใหม่ และผู้ยืนเป็นประธานในพิธีคือชาติ เขาไม่ใช่ชายคนเดิมอีกต่อไป ใบหน้าเรียบเฉย ดวงตานิ่งสงบ แต่แฝงพลังบางอย่างที่น่ากลัว เจ้าจะหลับได้ต่อไปอีกกี่ปีถ้าไม่มีใครบูชา ชาติพูดกับต้นไม้เบาๆ ก่อนจะหยดเลือดของตัวเองลงที่ราก แสงไฟในห้องริบหรี่เสียงกรีดร้องเบาๆดังมาจากผืนดินด้านล่าง ต้นกล้ารีบวิ่งหนีออกมาจากอาคาร เช้าวันถัดมาเขาไม่พูดอะไรกับใครและขอออกจากสำนักทันที แต่เมื่อกลับถึงกรุงเทพเขากลับโพสต์เฟซบุ๊กประโยคเดียวว่า เราทุกคนคือป่า แล้วเขาก็หายตัวไปจากทุกช่องทาง ทีนสามเดือนต่อมา มีคลิปวิดีโอหลุดออกมาใน dark web เป็นคลิปของพิธีกรรมปริศนาในป่าลึก มีเสียงสวดผิดเพี้ยนและต้นงิ้วดำที่มีมือมนุษย์โผล่ออกมาจากเปลือก ในคลิปชาติพูดกับกล้องว่า มนุษย์ไม่เคยกลัวป่า จนกระทั่งป่าเริ่มเดินเข้ามาหาเขา หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมกรมศาสนาออกแถลงการปฏิเสธการมีอยู่ของลัทธิดังกล่าว แต่พระอาจารย์สุกฤตกลับพูดในรายการธรรมะว่า ข้าเห็นแล้วต้นงิ้วต้นใหม่มันไม่ได้เกิดจากคำสาปแต่มันงอกจากใจมนุษย์ จบบริบูรณ์ ภาคสี่กะโหลกถ้าคุณต้องการภาคห้าแนวโลกทั้งโลกเริ่มได้รับผลกระทบจากพลังงิ้ว ลัทธิงิ้วดำขยายไปทั่วประเทศ หรือการล่มสลายของเส้นแบ่งโลกวิญญาณ พิมพ์ว่าภาคห้าผมจะดำเนินต่อแบบเข้มข้นที่สุดทันทีครับ หนึ่งปีให้หลังจากคลิปของชาติปรากฏใน dark web ลัทธิงิ้วดำได้แผ่ขยายออกไปเงียบๆ จากหมู่บ้านเล็กๆสู่วัดร้างในหลายจังหวัด จากชายแดนไทยสู่ประเทศเพื่อนบ้าน และจากบทสวดอาถรรพ์ในป่าลึก สู่ห้องนั่งเล่นของผู้ศรัทธาในเมือง โทรทัศน์ในกรุงเทพ รายการ YouTube ชื่อคืนสยองกับหมอพบได้รับฟุตเทจประหลาดจากผู้ติดตามนิรนาม ในคลิปนั้นมีภาพหญิงสาวในชุดพยาบาลยืนสวดอยู่หน้าต้นไม้แห้งขนาดเล็ก และจากเงาในกระถางมีมือดำๆค่อยๆขยับโผล่ออกมา หมอพบสั่งตัดต่อคลิปแต่ทีมตัดต่อบอกว่า เราไม่ได้แตะอะไรเลย ไฟล์มันเปลี่ยนไปเอง ในคืนนั้นหมอพบหายตัวไป บนโต๊ะทำงานมีแต่โพสต์อิทเขียนว่า เสียงระฆังดังในใจฉันทั้งคืน หมุดติดกระดาษหัวกลมในเชียงใหม่ มีเด็กอนุบาลสามคนที่พูดภาษาแปลกๆพร้อมกันในห้องเรียน ครูบันทึกวิดีโอไว้ นักภาษาศาสตร์พบว่าคำพูดนั้นคือบทสวดเดียวกับที่ใช้ในลัทธิงิ้วดำ ทั้งที่เด็กทั้งสามไม่เคยรู้จักกันมาก่อนและบ้านของพวกเขาไม่มีใครนับถือศาสนาใดเลย ป้ายหยุดรัฐบาลพยายามปิดข่าว แต่ข่าวลือเริ่มแพร่ไปทั่ว ต้นงิ้วขนาดเล็กเริ่มปรากฏในหลายสถานที่ บนดาดฟ้าคอนโด หลังวัดร้าง ในห้องน้ำโรงเรียน ทุกต้นมีลักษณะคล้ายกัน เปลือกดำสนิทใบไม่มีสี และทุกต้นมีเงาของคนยืนอยู่ข้างหลังเวลาถ่ายภาพ คนพนมมือพระอาจารย์สุกฤตเริ่มเห็นนิมิตแปลกๆทุกคืน ท่านฝันว่าเดินอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยต้นงิ้ว ผู้คนเดินวนซ้ำๆโดยไม่มีดวงตา และในใจกลางป่าคือชาติในชุดสีดำเต็มตัว เขานั่งบนบัลลังก์ที่ทำจากรากไม้ พร้อมพูดว่า ข้าไม่ได้ปลุกมัน พวกเจ้าต่างหากที่ทำให้มันโต ท่านเริ่มเตรียมพิธีสะกดวิญญาณข้ามแดน พิธีต้องใช้พระเก้ารูปที่มีศีลบริสุทธิ์ และเถ้าจากต้นงิ้วต้นแรกที่เคยโค่น แต่เมื่อท่านกลับไปยังจุดเดิมของต้นงิ้ว กลับพบว่ารากต้นงิ้วเดิมกลับงอกใหม่ สัญลักษณ์คืนเดือนมืดคืนนั้นเอง ทั้งประเทศรายงานพร้อมกันว่าได้ยินเสียงระฆังดังขึ้นพร้อมกันเวลาศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาที แม้แต่ในตึกสูงหรือบ้านใต้ดิน ก็มีคนได้ยิน และในกล้องวงจรปิดทุกจุดที่บันทึกได้ จะมีพระในจีวรดำเดินผ่านกล้องเสี้ยววินาทีก่อนเสียงระฆังดัง บอลลูนที่ใช้แสดงว่ากำลังพูดอยู่ผู้คนเริ่มพูดว่า ศาสนาไม่ได้ตาย แต่วิญญาณต่างหากที่กลับมาเป็นผู้นำศาสนาเอง และในวันถัดมา บัญชีโซเชียลใหม่ชื่อว่าเสียงจากป่าได้เผยแพร่คลิปใหม่ของชาติ เขานั่งอยู่ใต้ต้นงิ้วที่สูงกว่าเดิมหลายเท่า ล้อมรอบด้วยผู้ศรัทธานับพันคน เขาพูดเพียงประโยคเดียว ยุคของแสงสิ้นสุดแล้วยุคของเงาได้เริ่มต้นขึ้น หมุดติดกระดาษหัวกลมจบบริบูรณ์ภาคห้า หากคุณพร้อมสำหรับภาคหกโลกหลังวันระฆังกฎหมายของชีวิตหลังความตายหรือสงครามศาสนาระหว่างผู้ถือศีลกับผู้บูชาเงา พิมพ์ว่าภาคหกแล้วเราจะดำดิ่งลึกยิ่งกว่าที่เคยครับ เสียงระฆังยังคงดังกังวานทุกคืนเวลาศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีทั่วประเทศไทยทุกบ้านทุกวัดทุกใจกลางเมืองผู้คนเริ่มชินกับความกลัวและบางคนเริ่มเปลี่ยนเป็นศรัทธา กลุ่มลัทธิงิ้วดำที่นำโดยชาติกลายเป็นพลังเงียบที่ค่อยๆครอบงำจิตวิญญาณของมนุษย์ผู้คนบางส่วนไม่สามารถหลับได้หากไม่ได้ฟังเสียงสวดจากบทสวดของลัทธิผู้ที่หลงไหลจะกลายเป็นภาชนะและเริ่มมีรอยสักลายรากไม้ปรากฏตามร่างกายโดยไม่ทราบสาเหตุ พระอาจารย์สุกฤตซึ่งเหลืออยู่เพียงไม่กี่รูปที่ยังยืนหยัดในธรรมะได้รวมพลังพระภิกษุเก้ารูปจากทั่วประเทศ ซึ่งมีจิตบริสุทธิ์และไม่เคยยอมรับโลกีแม้เพียงนิดพวกท่านนัดพบกันที่ผาชันบนภูเขาเงียบงันในจังหวัดเลยเพื่อประกอบพิธีสุดท้ายที่อาจถอนรากของคำสาปทั้งมวล พระอาจารย์รู้ดีว่าพลังของชาติในเวลานี้ไม่ใช่เพียงมนุษย์แต่คือร่างรวมของวิญญาณผู้ถูกลืม ต้นงิ้วไม่ได้เป็นเพียงต้นไม้อีกต่อไปแต่มันกลายเป็นจิตร่วมของผู้ถูกทำให้เงียบ ในคืนพิธี พระทั้งเก้ารูปตั้งสมาธิที่ลานหินบนยอดเขาเรียงกันเป็นวงกลมท่ามกลางสายลมแรงเสียงระฆังเริ่มดังขึ้นจากใต้พื้นโลกดังกว่าทุกคืนเสียงสวดมนต์จากลัทธิงิ้วดำเริ่มแทรกเข้ามาในหูของพระแต่ละรูปพยายามทำลายจิตมั่นคง แต่ไม่มีผู้ใดหวั่นไหว เสียงสวดบทภาวนาชำระกรรมดังขึ้นจากพระอาจารย์สุกฤตเป็นบทสวดที่มีอำนาจเปลี่ยนพลังของเงาให้กลายเป็นแสง ในเวลาเดียวกัน ชาติและสาวกลัดที่กว่า ห้าพัน คนรวมตัวกันใต้ต้นงิ้วใหญ่ที่สุดซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเขตต้องห้าม เขาหลับตานั่งบนแท่นไม้รากดำและเริ่มสวดบทปลุกพลังเสียงแรกของป่า เขารู้ดีว่าพลังของพระอาจารย์จะทำให้เขาสูญสิ้นความเป็นนิรันดร์แต่เขายิ้ม แสงไม่เคยชนะเงาได้เพราะเงาคือสิ่งที่เกิดจากแสง ชาติทันใดนั้นเอง ฟ้าผ่าลงกลางผาชันเสียงระฆังแตกกระจาย ต้นงิ้วทั่วประเทศเริ่มไหม้โดยไม่มีไฟ ทุกวิญญาณที่เคยสิงสู่อยู่ในต้นไม้เริ่มเปล่งแสง และหายไปอย่างช้าๆราวกับได้อภัย ในอีกฟากหนึ่งชาติรู้สึกถึงการหลุดลอยของพลัง ดวงตาที่เคยเป็นสีดำของเขากลับมาเป็นปกติ เขาร้องไห้เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เขาเงยหน้ามองต้นงิ้วใหญ่ที่เคยเป็นศูนย์กลางของพลัง มันแห้งกรอบร่วงหล่นทีละใบเหลือแต่รากเปล่าๆสาวกหลายคนเริ่มสลบบางคนร้องไห้เหมือนฟื้นจากฝันร้าย รุ่งเช้า พระอาจารย์สุกฤตและพระอีกแปดรูปกราบลาทุกวิญญาณ เสียงระฆังเงียบเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ชาติยืนอยู่กลางลานต้นงิ้ว เขาเงียบ ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะกลับมาเป็นมนุษย์ธรรมดาอีกครั้งหรือเขาจะเลือกเดินทางสู่การชดใช้ แต่เขาพูดกับกล้องที่บันทึกครั้งสุดท้ายไว้ว่า อย่าให้คนรุ่นต่อไปต้องกลายเป็นเงาของคำโกหกที่บรรพบุรุษไม่เคยขอโทษ ม้วนหนังสือภายหลังมีการจัดสร้างอนุสรณ์สถานชื่อว่าสวนแห่งความจำ ปลูกต้นงิ้วจริงที่ถูกตัดแต่งเหลือเพียงรากเดียว พร้อมแผ่นหินจารึกชื่อของพระที่หายตัววิญญาณที่ไม่เคยถูกกล่าวถึงและผู้คนที่ยอมสละตนเพื่อล้างคำสาป ในพิธีเปิดมีเด็กชายคนหนึ่งเดินมาวางดอกไม้ใต้ต้นไม้ เขาถามแม่ว่า แม่ครับต้นไม้นี้เคยน่ากลัวไหม แม่เพียงยิ้มและตอบว่า น่ากลัวกว่าต้นไม้ คือมนุษย์ที่ไม่ยอมฟังเสียงของความจริง